ท่านผู้ชม กินตำมั่วนำกัน ห่อผักสลัด มีกระปุ้นนำ แล้วกะตำกระปุ้นสดๆจ้า ยั่วๆจ้า กินแบบแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ใบสลัดห่อตำเส้นเนาะ นี่แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะห่อให้เบิ่ง หยิบผักสลัดมาห่อเส้นกระปุ้นเนาะพี่น้องนะ แบบคำใหญ่ๆเด้อล่ะท่านผู้ชม นี่ห่อแล้ว คำบักใหญ่เลย แซ่บๆนำกันพี่น้อง คำใหญ่ขนาด แซ่บๆนำกันนะพี่น้อง ห่อใบผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ คำบักใหญ่แซ่บๆนำกันแหละ คำโตๆเลย แบบห่อแซ่บๆ อร่อย ห่อเลยพี่น้อง ใบสลัดห่อเส้นขนมจีน อร่อยมาก มาเด้อท่านผู้ชม แซ่บๆนำกัน กินตำมั่ว ตำมั่วเส้นข้าวปุ้น พันผักสลัดเนาะ คำใหญ่เด้อ แซ่บๆกัน คำโตๆเลย เอาแบบบ่ลงปาก ผักสลัดงามๆพี่น้อง เก็บจากสวน แซ่บแฮง อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ดำหัว บางๆ เฮ็ดตำส้มกินเนาะ คนเดียวแซ่บๆนำกัน ไปตำส้ม ตำใส่หมากเด่นเทศเนาะ คำโตๆเลย ใบสลัดงามๆ เส้นข้าวปุ้น ขนมจีนขาว มีสองชื่อเนาะพี่น้อง คนอีสานเขาจะเอิ้นว่าเส้นข้าวปุ้นนะ คนกรุงเทพฯเขาจะเอิ้นว่าขนมจีน แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ใบสลัดห่อชิ้น คำใหญ่ อร่อย อร่อยมาก สบาย